กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมมาเคนเหยียบมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอ้สัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
พี่ตาม
มีอะไรวะของเหรอ
ว่าไงฟอไอเทค
เอดีไม่มีเลยวะ
ไปดิ
ไอ้รีไว
ว่า
มึงขายปูน4,500ใช่ไหม
อ้าว
อะไรนะ
ชีสภาเขาปิดไม่ให้ดูแล้วเหรอ
ใช่ไหม
สวยเดี๋ยวบอกเลยละ
เออเหลือประมาณ4 ถุงอะ
โอ้แล้วดูรายชื่อไม่ได้แล้วด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย
ขอได้ทันปะ ไปเอาเข้ามาให้หน่อย
เข้าวอเข้าวอ
เย่ได้โฉมมันหล่อว่ะ
ปกติครับ
โฉมมีเอดีปะ
คนมีคนในร้อนอ่ะ
หนึ่ง
20
1 2 1 2
เอากรอบป่ะกอก
ผมเอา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  ครับ
โอ้โหขาดเยอะเลยนี่เราอะ
ต้องมี23อ่ะรีเฟกอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ครับอยู่นี่
พี่เกียวผม
โอเคน้องสวย
พี่เกียวผมมีอะไรจะคุยด้วย
อะไรอ่ะ
ไอ เลสลา 5 ทุ่มครึ่งยังไม่มาก่อน ใครยังไม่ได้เข้าวอลปะ
ขอบคุณครับ
25ได้วันเดียวเองอันเนี้ย
จะแทรกไม้กันมั่วนะ
นี่พีคไทม์เดียว
เขา23นะ เขา22เอ้ยเขา23แล้ว เอ้ยไม่หรอก
ไม่เงยไม่สบายว่ะลุง
เขา23หรือ21
อาบน้ำแล้วเข้าห้องแอร์เยอะเป็นเลยครับ
ดูดีนะ
ลูกเออย่างเหงาไม่ใครไปเลย
เออ กูเหลือ5 อันเนี่ยขนาดกูเพิ่งเปิดใหม่นะ
ลูกเรามันสะดุดตานะ
เดียวครับ
ชนหมดอ่ะ
พี่จอของมึงไหนวะ
ลูกเรามันของหวานทานง่าย
เดี๋ยวรู้จัก
คุณล้อไหนลุง22ป่ะ
อย่าเล่นมั่วนะอย่าเล่นมั่ว
หายไปไหนคนนึงอ่ะ
เรียกแคบเลยแล้วเดี๋ยวตามเช็คอีกทีนึงอ่ะว่าแบบใครโดนอ่ะ เดี๋ยวสรุปรายอาทิตย์
ยังไม่ได้
เอาศพมาชุบหลังบ้านเรานะ
เปิดชื่อใหม่หน่อย
รออะรออะ
เกตยังอยู่ไหมอยู่ครับมันมา
สล็อตลานะ น่าจะครบแล้วปะขาดสล็อตกับนายแล้วใครอีกคนนะไอแทน
เนี่ยมึงเรียกมามีเกี้ยวเนี่ยแบบรับผมเป็นลูกไหมครับมามีอ่ะ
ค้ำกันโหดนะเว้ยไฟกลาง
ก็ผมก็บอกว่ามันได้แค่วูด
เขาตั้งใจมาชนเรา
อากาศกำลังจะเปลี่ยนแปลงระวังสุขภาพด้วยครับครับผมขอบคุณครับ
โฟก
เออว่าไงเกต
ฝากเอดีเลย
แทนอยู่ว่าแทน
ฝากเอดี
เอ้ยเดี๋ยวผมกลับเข้ามาดีกว่า
แทนไม่อยู่แทนไม่อยู่
ไอแทนไม่อยู่นะไอ
เรียกเข้ามาเรียกเข้ามา คนป่วยเยอะเนี่ย ไอโตก็ป่วยไอแทนก็ป่วย อากาศเปลี่ยนเนาะ สล็อตนายแทนสูก กินที่เขาพูดถูกต้องเลย สล็อต ลา สล็อตลานายลาแทนลา
ที่ไม้ห้าเราเปิดนะ
อาทิตย์เหนือ เล่นไม้ห้าแทน
ได้ครับ
มึงรู้พอยต์ไหมเนี่ย ตีไงก็ได้ให้แม่งตายอ่ะ
ได้ครับ
ตอนดู TikTok ลุงก็ปล่อยหน้าแทนเลย นายแสลนทอดนายแทนสล็อตอ่ะถูกครับ
เออ
ใช่ไอเกตอ่ะเนี่ยมันจะเป็นทรงแบบ introvert เว้ยมันจะเป็น introvert หน่อยๆ คุยกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนเล่นไปเรื่อยอะไรเงี้ย เออเป็นอะไรลูก ป๊าป๊าเห็นตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว เดินวนไปวนมาอยู่งั้นอ่ะ เป็นอะไรเนี้ย คนอยากได้ความรัก เดินวนกับแมวผม
ลุงพี่บูให้ถามว่าถ้าเลื่อนตั๋วตอนเนี้ยเสียกี่บาท มันเลื่อนไม่ได้แล้วปะมัน
ส่วนใหญ่เลื่อนมันน่าจะไม่ได้นะแบบเลื่อนอ่ะเลื่อนได้แต่มันน่าจะเสียเยอะมากอ่ะทำไมหรอ
ใครไม่เข้าวอ
ไม่เผื่อแบบว่ามาศุกร์ แล้วก็กลับอาทิตย์อะไรเงี้ย
คนเยอะกว่าเราสองคนนะ เรา คนหนึ่ง เรามี22
ไม่ถ้ามึงเล่นดีๆอ่ะ
มารวมเดินทีเดียวดิมารวมดิมารวมดีๆ
ไอรอนมาซ้าย
เหลือ1 นาทีนะเหลือ1 นาที
อย่ากระจายนะอย่ากระจายนะชุบหลังบ้านนะ
บอกว่าให้ปล่อย5 คนเล่นก่อนก็ได้นะ
ใช่ผมให้เล่นอย่างนั้นตลอดไปแล้วพี่ผมไม่เคยให้ซ้อนเลย
กูเห็นซ้อนตึมอ่ะ
เอออยากก็อย่าซ้อนแค่นั้นเอง
ฟังนะฟังที่เพื่อนพูดนะเว้ย
ใช่ถ้า อย่าซ้อนนะเว้ย5 คนเขาเล่นก่อนนะ
ไอ้วายอยู่ไหมวาย
อยู่นี่ไงพี่ ทำไม
ไหนวะ
นี่ไง
รอยัดตัวที่ทะลุมาเขามีตัวทะลุไปแล้วเว้ยเดี๋ยวเขารอดูอ่ะไฟกลางต้องดีอ่ะต้องดีอ่ะ
เอาให้ชนะถ้ามึงชนะเขาก็จะไม่มาอีกเว้ย
อันนี้เขาตั้งใจมาเว้ย เห็นปะเขาต้องแบ่งเป็นสองกรุ๊ปพยายามดูดีๆนะเว้ยแบ่งเป็นสองกรุ๊ปเขามีกรุ๊ปหลังอ่ะ สังเกตกันดีๆนะเว้ย
ลุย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  ลุยครับลุย
เดิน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 มาเดินมาแผงกลางเดินมาแผงกลางเดินมาข้างหลังเชื่อใจฟอยเทคมาแผงกลางเดินมา
รอชุบกูด้วย
รอเดินมาเดินมาเดินมาเจนะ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 3 2 1
รอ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 
เล่นเดินไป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 เฮ้ยเขาตายเขาตายเขาตาย
หยิบเพื่อนด้วยหยิบเพื่อนด้วย หยิบเพื่อนด้วยอยู่กลางไฟอ่ะพยายามอย่าแยก
เล่นตรงกลางเล่นตรงกล่องนะ
เขาลงมาเขาลงมาเฮ้ยดันเขาลงมา
กล่องนะไอ้วายวายมาพี่
ขึ้นไปข้างหน้าดิ
ไปน้องไป
ไปโตโตโตมา
เพื่อนตายเยอะ
ลุงระวัง
เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้
โตโตครบหน่อยวะ
กันหน่อยกันหน่อย
ลุงผมต้องสั่งกันหน่อย ลุงเล่นไปนะผมสั่งนะลุง
ไปดูไกลหน่อยไปดูไกลหน่อยไปดูไกลหน่อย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  เล่นไปพี่เล่นไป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 จะเกิดแล้วจะเกิดแล้วเกิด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 
เห็นรู้แล้วพี่
เฮ้ยไม้ขึ้นไปข้างหน้าดิไม้อย่าวนกลับมา
ชูเบงชูเบงชูเบง
เบิร์ดเลย
หน่อยกันหน่อย ชี้กันหน่อย
ตรงกลางเลยตรงกลาง
ไปเล่นที่กล่องไปเล่นที่กล่องน้องไปเล่นที่กล่อง
ครบ พี่จะตามมาหน่อย
มาช่วยกูก่อน
ปิดชุบหน่อยปิดชุบหน่อยปิดชุบหน่อยปล่อยกูปล่อยกูลงโฟไปกู
ตายตายตาย โตตาย
เพื่อนตายเพื่อน
เฮ้ยหยิบเพื่อนหน่อยดิ
ไป
เขาชุบไกลตัวนึง
เฮ้ยมึงฟังเพื่อนฟังเพื่อนบอกต่อใครได้ในวอบอกต่อเพื่อนใครได้ในวอบอกต่อเพื่อนเพื่อนตายเพื่อนตายเอาเพื่อนก่อน
อย่าลุมอย่าลุมเยอะเกิน
ผมชุบเองบอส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 ทิ้งทิ้ง
ตายตาย
ได้หน่อยเว้ยได้หน่อย
ออกให้ออกให้ออกให้
มาออก
จะตาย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 
ได้หน่อยเว้ย
เป็นไงแผนกูโหดไปสัตว์เหี้ยเจอกูยื้อ3-4ตัวไม่มีใครเอากูลงอ่ะ ตายตาย
สวยสวย
เป็นไง MVP คือกูนะเว้ยเหี้ย
เฮ้ยตรงท่อตรงท่อ
เอาไม้ค้ำไว้ด้วยนะ
4-5ชีวิตเอากูไม่ลงอ่ะเหี้ยแผงหลังมาเหอะไอสัตว์กูเอง
ลุมเยอะนะ
ไม่ต้องลุมเยอะ
2-3 คนพอเดี๋ยว
2-3 คนพอเดี๋ยวทำกันเอง
พอแล้วเฮ้ย
3 คนพอ
ก็ไม่ต้องเข้าดิ
เอาดิตายตายตาย
ไอ้เหี้ยให้เยอะกว่าก็ไม่มีผลไอ้สัตว์
ไอ้แบบมึงวิ่งมาจากไกลๆแล้วมึงเห็นเพื่อนลุม4-5 คนมึงยังจะเข้าอีกเนาะ
ไอ้เหี้ย
รีวอลกันหน่อยเคสรีวอล
คนแก่หนังเหนียวจริงอ่ะ
ตายเกิดมาปุ๊บมึงรีวอลเลย ถ้ามึงมีโอกาสรีวอลมึงรีวอลเลยมึงไม่ต้อง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
เหี้ยโคตรปวด
มึงเข้าใจที่กูสื่อป่ะเนี่ยมึงเคยเห็นคนที่เขา call fight กันใน fight ป่ะแล้วเขารีวอลกันตลอดอ่ะแล้วคน call จะ call ในวอลได้อ่ะ
ไอ้โต้ไอ้โต้ไอ้โต้
ทำไมพี่เลี้ยวเสียงเบา
เออไม่เรื่องเสียงเบาไปเลยวะ
พี่เสียงเบา
กูคุยธุระอยู่เสียงเลย
อ๋ออ๋อโอเค
คุยไลน์คุยไลน์
เดี๋ยวกูมาคุยรอบ
ใครจะเซตของมา
เออมันเบามากเลยว่ะ
มาเซตของเลเบลทะเลทรายนะ
เพิ่ม point แล้วกัน
เซตไป
ลุงก่อนเลยครับลุง
เพิ่ม point แล้วกัน
สองตัวบาทขอกูไปหมดตัวเลย
เพิ่ม point นะเพิ่ม point เพิ่ม point ที่พี่เลียวเขาเติม point มาให้ก็คือตายรีวอลใช้เป็นทำให้เป็นนิสัยอ่ะ
เอาดีอย่างเดียว
อันนี้คือน่าจะทำกันง่ายปะตายรีวอล
เองไอ้เหี้ยมันกดชิป L มันก็ได้
ใช่ใช่
ที่อยากให้แบบว่าคุยในนี่มากกว่านะเว้ยเพราะว่าแบบบางคนแบบกดวอลแล้วหัวมันตั้งหรืออะไรเงี้ย
โดนตีเต็มหัวไม่แตกโดนลุมแทงไม่ตายหนังเหนียวจัด
โอเค
ไม่ได้เอาไว้คุย
เออนี่สวย ไปเรียก recap ได้เนี่ย
ฮันแน่ รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ